มานี่มานี่ มาเร็ว เนี่ย
เออรอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อาปากจะวอเลย บักลาน้อยพุ่น
โอ้ย
รอดแล้วครับ
เป็นกับเป็นข้าวข้าวโพด ทางกับบ่มี
ก็ถือว่า รอดตาย
วันนี้ไปเลี้ย
มาเบิ่งความเคลื่อนไหวของงัวน้อยตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลี้ยได้แล้วก็
งัวพ่อใหญ่
เลี้ยจนแดง
รอดอยู่ดอกแต่ว่าหางขาดเลยเนาะ
หูก็ซอยหมดทั้งสองหู
เออโอ้ย
หูก็ซอยหมด
รอดตายบุดหวิดแต่ว่าก็พิการเด้เนาะบ่พิการดอก รอดแล้วเนาะมานี่นี่แม่เพิ่นครับพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นงามงาม ลูกเพิ่นลำปีแต่พอรอดแล้วล่ะตอนนี้ พูนอีหลาน้อยอยู่พุ่น ตุบตุบเถิกเนาะ เถิก
ตากับพวกมื่นได้ หาตาปิด
เพิ่นได้มื่นตาได้
วันนี้ไม่แจ้งเพิ่นบ่ได้แล้วนั้นจะ
แม่นบ่
เออ
หมูมีหางเด้อพี่น้องเด้อหูกับสร้อย บุดวิดครับรอดบุดวิดแล้วเด้อตอนนี้
อ๋อ
บ่เป็นหยังครับรักษาชีวิตได้หางบ่มีหูบ่มีหูก็สร้อยไว้ล่ะ แม่เพิ่นนี่ตอนนี้ผสมแล้วนะครับผสมกับลิโก้ ผสมไปแล้ว ลูกยังน้อยอยู่เลยครับผม พูนลูกเพิ่นครับ บักหลอดน้อยรอดอยู่ดอกครับ ลำปี นอนกวนเป็นคนเลยเนาะ โกงความตายนะครับงัวน้อยตัวนี้ โกงความตายครับรอดมาได้แล้วครับ นี่แม่เพิ่นสมแล้วบักลิโก้ หางขาดหูสอย อาการโคโคม่าแต่ว่ารอดออกมาได้แล้วครับออกจากห้อง ไอ ซี ยู ออกจากห้อง ไอ ซี ยู โอ้นึกว่าแต่เพิ่นสิบ่รอด นี่แหละครับโรคลัมปีสกินนะครับ ต้องฉีดวัคซีนตั้งแต่ เริ่มต้นเนาะพ่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ เราลืมฉีดวัคซีนไว้มันเป็นแนวนี้แหละครับพี่น้องเด้อไผมีงัวก็ ปรึกษาทางสัตวแพทย์เพิ่น
อันมันออกไม้นั่นฉีดไปเลย
ถ้ามันออกมาจากจากท้องแม่มันเนาะ
กันไว้เลย
ฉีดไว้โลดบ่ซั้นมันสิเป็นคือหมอน้อยนี่ล่ะ
ไปถ่ายอันเป็นเอาบ่ทัน
ถ้าให้เป็นแล้วเอาบ่ทันแน่เนาะ ทีมงานแข่งขันครับ รอบที่สองห้ากิโล
ตองกิ่งมาแล้วมาเอาแนวไปไว้ เฝ้าเฝ้าไว้ไว้มาเอาปุ๋ยไปวานบ่วางบ่ว่าที่ไปหาหอดเงินหอดตาลคอยถ่าอยู่บ้านลูกหลานขอเอิญเชิญชวนเพชรสวนไรนาต้องมาหาเพชรตองคิง ทุกอย่างดีจริงที่พาลุยไร่ลุยสวนสิ่งที่สำคัญมีธาตุอาหารครบถ้วน
รอบที่สองนะครับ เที่ยวที่สอง
มาเอิญเชิญชวน
วันนี้ส่งมอบห้าสิบกระสอบ
มาใช้ด้วยกันสักคน ใส่น้ำกรดของเพชรตองคิงใส่แล้วดีจริงไรสิ่งกังวล อาศัยเพชรตองคิงของแท้ได้ผลแน่ๆแม้กระทั่งฮอร์โมนใส่น้ำกรดสามสิบวินาทีถือใจอีหลีใส่เวลาบ่โดนเทิงปุ๋ยน้ำกรดฮอร์โมนขอบอกคนต้องใส่เพชรตองคิง บริการถึงบ้านวิชาการถึงสวนทุกรายทีมงานจริงใจฉับไวบ่เคยประวิงเราอยากแบ่งปันเรารับประกันของจริงใส่เพชรตองคิงใช้จริงได้จริงโดนใจ ตองคิงมาแล้วมาเอาแนวไปไว้ เฝ้ามาไวๆมาเอาปุ๋ยไปวานบ่วางบ่ว่าสิไปหาหอดเหือนหอดซานคอยท่าอยู่บ้านลูกหลานที่เอิญเชิญชวนเหตุสวนไรนาต้องมาหาเพชรตองคิง ทุกอย่างดีจริงที่พาลุยไร่ลุยสวนสิ่งที่สำคัญมีธาตุอาหารครบถ้วน มาเอิญเชิญชวนมาใช้ด้วยกันสักคน น้ำกรดของเพชรสองคิงใส่แล้วดีจริงไรสิ่งกังวล ใส่เพชรสองคิงของแท้ได้ผลแน่ๆแม้กระทั่งฮอร์โมนใส่น้ำกรดสามสิบวินาทีถือใจอีหลีใส่เวลาบ่โดนเพิ่มปุ๋ยน้ำกรดฮอร์โมนขอบอกทุกคนต้องใส่เพชรสองคิง เพชรสองคิงต้องเพชรสองคิงเพชรสองคิงต้องเพชรสองคิงเพชรสองคิงต้องเพชรสองคิงดีจริงจริงต้องเพชรสองคิงเพชรสองคิงต้องเพชรสองคิงเพชรสองคิงต้องเพชรสองคิงเพชรสองคิงต้องเพชรสองคิงดีจริงจริงต้องเพชรสองคิง บริการถึงบ้าน วิชาการถึงสวนทุกราย ทีมงานจริงใจ ไกลไกลบ่เคยประวิง เราอยากแบ่งปัน เรารับประกันของจริง ใส่เพชรสองคิง ใช้จริงได้จริงโดนใจ